สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การอ่านโน้ตเพลงไทยนะครับ จากเมื่อสักครู่เนี่ยที่ครูเป่าเพลงนั่นคือเพลง เต้ยโขง นะครับ เป็นเพลงเต้ยโขง เต้ยโขงก็ จะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงของลายลำเพลินนะครับ หรือว่าบทเพลงทางภาคอีสานนะครับ วันนี้ครูจะหยิบตัวอย่างโน้ตง่ายๆมา อย่างเช่นเพลงเต้ยโขงเนี่ยหยิบให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวโน้ตข้างล่างเนี่ยตัวโน้ตที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เรามีวิธีการอ่านอย่างไรนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ จากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เราเรียนเรื่อง ตัวโน้ตไปแล้วนะครับ เราเรียนเรื่องตัวโน้ตไปแล้ว อย่างเช่นเรื่อง ตัวดอเด็กโดดอลงมาฟอโดเรมีฟาประมาณนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการอ่านตัวโน้ตนะครับ อัตราการอ่านตัวโน้ตของโน้ตดนตรีไทยนะครับ ในหนึ่งบรรทัดเนี่ยจะประกอบไปด้วย 8 ห้องเพลง นะครับเนี่ยนักเรียนดูนะครับไทยหนึ่งบรรทัดเนี่ยมีประกอบไปด้วย 8 ห้องเพลงนะครับและใน 1 ห้องเพลงเนี่ยก็ จะมีอยู่ 4 จังหวะ นะครับ ภายในแต่ละห้องเนี่ยจะมีอยู่ 4 จังหวะ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ใน 1 บรรทัดจะประกอบไปด้วย 8 ห้อง นะครับ1บรรทัด 8 ห้อง และภายใน 1 ห้องจะประกอบไปด้วย 4 จังหวะ นะครับ ทีนี้ภายใน 1 ห้องแต่ละห้องใน 4 จังหวะเนี่ย จังหวะก็จะตกที่จังหวะที่4นะครับก็คือจังหวะปรบมือเนี่ยจะตกที่จังหวะที่4นะครับ อย่างเช่นนับ 1 2 3 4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  เห็นไหมครับ ดูตัวอย่างโน้ตที่ครูยกตัวอย่างข้างล่างนะครับ การอ่านโน้ตนี้อย่างเช่น 1 2 3 โด 1 2 3 เร 1 2 3 มี 1 2 3 ฟา 1 2 3 ซอน 1 2 3 ลา 1 2 3 ที 1 2 3 โด เข้าใจไหมครับ จังหวะที่เราปรบมือจะลงที่ท้ายห้องตลอด 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ เมื่อเรารู้จักจังหวะตกแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นจังหวะยกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจังหวะยกกัน อ่ะนะครับเมื่อมีจังหวะตกแล้วก็ต้องมีจังหวะยกนะครับจังหวะยกก็คือจังหวะที่2จังหวะตกคือจังหวะที่4นะครับถ้าจะนับก็คือ1 2 3 4จังหวะยกคือยกมือขึ้นนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมครับจากตัวอย่างในตัวโน้ตก็จะเป็น โด โด เล เล มีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีทีโดโด เห็นไหมครับอ่ะดูตัวอย่างอีกบรรทัดหนึ่งนะครับดูตัวอย่างอีกบรรทัดหนึ่งที่ครูยกตัวอย่างมาก็จะเป็นเช่นโดยเป็นจังหวะที่2นะ โดเลโด เลมีเล มีฟามีฟาซอนฟาซอนลาซอนลาทีลาทีโดทีโดโดโดเข้าใจไหมครับอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบนะจังหวะยกตกนะ2 4 1 2 3 4 1 2 3 4เวลานักเรียนอ่านโน้ตอย่างนักเรียนต้องยกอย่างนี้1 2 3 4โดเลโดเลมีเลมีฟามีฟาซอนฟาซอนลาซอนลาทีลาทีโดที งงไหมอ่ะตอนนี้มาดูเพลงที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ เพลงเต้ยโขงเลยนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เสียงลา นะนักเรียนสังเกตเห็นว่าเสียงลาเนี่ยอยู่จังหวะที่4ลาซอนเป็นจังหวะที่4เห็นไหมครับบรรทัดต่อไปห้องต่อไปมีเป็นจังหวะที่2เห็นไหมครับซอนเป็นจังหวะที่4โดจังหวะที่2ลาจังหวะที่3เรียงไปเลยนะครับ เดี๋ยวคุณอ่านโน้ตให้ดูรอบหนึ่งก่อน นะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา หยุด นะครับไอ้ที่ไม่มีตัวโน้ตคือที่ขีดขีดขีดไว้นี่คือหยุดนะครับหยุด ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมีเลโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเลมีเลโดซอนลา โดเลมีเลโดซอนลา ได้ไหมครับอีกรอบหนึ่งไวขึ้น ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาหยุดลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาหยุดซอนมีเลโดมีเลซอนมีเลโดลาโดเลมีเลโดซอนลาโดเลมีเลโดซอนลานะครับต่อไปอย่ามีจังหวะเดี๋ยวคุณใส่จังหวะด้วย ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาซอนมี เรโดมีเรซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาอีกรอบนึงครับอีกรอบนึงเดี๋ยวครูจะเป่าแซก พร้อมครับ เป็นไงครับยากไหมนะครับเดี๋ยวครูจะแปะโน้ตเพลงไว้ข้างล่างนะครับข้างล่างคลิป นะครับให้เรียนลองฝึกมานะครับทบทวนนะครับทบทวนอีกสุดท้ายนะครับ การอ่านโน้ตไทยนะครับ1บรรทัดจะประกอบไปด้วย8ห้องเพลง นะครับ1บรรทัดประกอบด้วย8ห้องเพลงนะครับและภายใน1ห้องเพลงจะประกอบด้วย4จังหวะ นะครับจะประกอบด้วย4จังหวะนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับการปรบมือหรือว่าจังหวะจะลงที่จังหวะที่4เสมอนะครับอย่างเช่นใน1ห้องนะครับเรานับ1 2 3 4เห็นไหมครับถ้านับก็เป็น1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับนี่คือจังหวะตกเมื่อมีจังหวะตกก็ต้องมีจังหวะยกนะครับจังหวะยกก็คือจังหวะที่2นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมครับ งงไหม นะครับลองไปฝึกกันนะครับลองไปฝึกแล้วลองไปท่องกันนะครับแล้วก็ฝากเพลงเต้ยโขงด้วยนะครับสวัสดีครับ